สวัสดี ผมเอเลียตและทั้งชีวิตของผมได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ นับตั้งแต่พ่อของผมได้พบกับแฟนคนใหม่ พ่อของผมเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ผมไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเขาเป็นคนดีสักเท่าไหร่ แม่ของผมเธอเป็นคนอพยพมาจากประเทศอื่น เธอเริ่มเดทกับพ่อตอนอายุแค่ประมาณ 20 ปี และพ่อก็แก่กว่าเธอมาก เธอเป็นผู้หญิงที่ดีและทำงานหนักอยู่เสมอ เธอแยกทางกับพ่อตอนที่ผมอายุได้ 8 ขวบ และนั่นทำให้แม่ต้องย้ายกลับไปยังประเทศของเธอ นับตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่ได้พบกับแม่อีกเลย จริงๆ แล้วผมอยากไปกับแม่ด้วยนะ แต่พ่อเป็นคนตัดสินใจว่าผมควรจะอยู่กับเขาเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเลี้ยงดูบุตร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงสำคัญสำหรับเขานัก เพราะเขาก็มีเงินตั้งเยอะ แต่เดาว่าคงเป็นเรื่องของทิฐิละมั้ง และถึงแม้ว่าผมกับแม่เราจะไม่ได้พบกัน แต่เราก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอเป็นเวลาหลายปี เมื่อเร็วๆนี้ผมเพิ่งอายุครบ 18 ปี และพ่อก็ได้พบกับแฟนคนใหม่ เธอชื่อวิกตอเรีย ตั้งแต่ผมยังเด็ก พ่อมักจะมีสาวๆมากมาย ที่ล้วนแต่อายุยังน้อย และพ่อก็ปฏิบัติกับพวกเธอไม่ดีเท่าไหร่ ส่วนวิกตอเรียเธออายุเพิ่งจะ 18 หรือ 19 นี่แหละ เธอมาจากครอบครัวที่ยากจนมาก ในตอนแรกผมเกลียดเธอ เพราะคิดว่าเธอจะเป็นพวกผู้หญิงหน้าเงิน หลังจากนั้นไม่กี่เดือน เธอก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเรา และพวกเขาเริ่มวางแผนที่จะแต่งงานกัน เมื่อมาถึงตอนนี้ผมก็ได้เริ่มรู้จักกับเธอมากขึ้น และผมก็พบว่าเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักและฉลาดมาก บางครั้งผมก็คุยกับเธอนานหลายชั่วโมง เธอต้องการหลุดพ้นออกจากชีวิตที่ยากจน และครอบครัวที่มีปัญหา ดังนั้นพ่อของผมจึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเธอ เธอขอบคุณเขามากที่ได้มอบชีวิตใหม่ให้กับเธอ แต่ผมรู้จักพ่อของผมดี และผมก็เห็นว่าเขาปฏิบัติต่อเธออย่างไร เขาไม่ยอมปล่อยให้เธอออกไปไหนเลย และเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเขามักจะพูดข่มเธอ ผมอยากที่จะช่วย เพราะผมรู้ดีว่าจุดจบมันจะเป็นอย่างไร เพราะพ่อจะต้องทิ้งเธอเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่มเบื่อเธอแล้ว และพูดตามตรง นั่นไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ผมต้องการจะช่วยหรอกนะ คือผมเริ่มรู้สึกว่าผมชอบเธอเข้าซะแล้ว ผมเห็นว่าเธอไม่มีความสุขที่ต้องถูกขังอยู่ในบ้านหลังใหญ่นี้ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่พ่อมัวยุ่งอยู่กับงาน ผมก็จะพยายามทำให้เธอมีความสุขมากขึ้น ผมพาเธอไปดูหนัง ไปร้านกาแฟ หรือไม่ก็เดินเล่นกันในสวนสาธารณะ และเธอเองก็ยิ้มแย้มและหัวเราะตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน แต่ทันทีที่เรากลับถึงบ้าน และพอพ่อของผมกลับมา เธอก็ไม่มีความสุขอีกครั้ง และไม่ยิ้มหรือหัวเราะอีกเลย มีอยู่ครั้งหนึ่ง เรากลับมาจากดูหนังกัน และวันนั้นบังเอิญว่าพ่อกลับมาเร็วกว่าปกติ เขาโกรธมาก และถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพยายามอธิบายให้เขาฟังว่า ผมแค่พยายามทำให้วิกตอเรียสบายใจขึ้น เพราะโดยทางเทคนิคแล้วเธอก็คือแม่เลี้ยงของผม และเราก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เขาจึงเตือนพวกเราว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก เราจะต้องตกอยู่ในที่นั่งลำบาก และผมอาจจะต้องย้ายออกจากบ้าน เพราะว่าผมอายุครบ 18 ปีแล้ว วิกตอเรียรู้สึกกลัว แต่ผมโกรธเขามาก เขาทำราวกับว่าเธอเป็นแค่สมบัติชิ้นหนึ่งของเขา หลังจากนั้นหลายสัปดาห์ วิกตอเรียแทบจะไม่พูดคุยกับผมเลย ผมรู้สึกแย่มาก เพราะด้วยความที่ผมมีใจให้กับเธอ แต่ในเวลาเดียวกัน ผมก็ตระหนักว่าผมไม่สามารถอยู่ร่วมกับชายผู้น่ากลัวคนนี้ได้อีกต่อไป พ่อผู้ซึ่งไม่เคยใส่ใจผม แม่ของผมหรือคนอื่นเลย นอกจากตัวของเขาเอง ผมจึงตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่ผมควรออกจากบ้านหลังนี้อย่างถาวร เพื่อเริ่มต้นชีวิตของตัวเอง แต่ผมไม่อยากจากวิกตอเรียไป ผมจึงบอกเธอว่าเราสามารถหนีไปด้วยกันได้ เพราะเธอยังไม่ได้แต่งงานกับเขา เขาเพียงแค่ต้องการสนุกกับเธอ และจะทิ้งเธอโดยที่เธอไม่ได้อะไรจากเขาเลยสักอย่าง เหมือนกับที่เขาเคยทำกับผู้หญิงทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตของเขา ผมเริ่มทยอยเก็บข้าวของทีละนิด และวางแผนว่าควรจะไปที่ไหนดี ผมใช้เวลาหลายวันเตรียมตัวอย่างช้าๆ เพราะหวังว่าในที่สุดวิกตอเรียจะยอมตกลงใจมากับผมด้วย แล้ววันหนึ่งเธอก็เข้ามาในห้องของผม และถามอย่างอายๆว่า ผมมีแผนอะไรแล้วหรือยัง ผมจึงบอกเธอว่าผมมีเพื่อนและคนที่รู้จักอยู่หลายที่ และพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง พวกเราสามารถหางานทำ หาทางเรียนต่อแล้วค่อยๆ สร้างชีวิตใหม่อย่างที่เราต้องการได้ สุดท้ายเธอก็ตอบตกลงที่จะไปกับผมด้วย เธอเก็บข้าวของของเธออย่างรวดเร็ว เพราะจริงๆ แล้วเธอก็ไม่ได้มีของอะไรมากนัก เธอจะคอยระแวงตลอดเวลา เพราะกลัวว่าพ่อจะกลับมาเห็น แต่ในที่สุดเราก็เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อย และออกจากบ้านไปที่สถานีรถโดยสาร เพื่อขึ้นรถไปเมืองหนึ่งที่เพื่อนของผมอาศัยอยู่ และเธอพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา ระหว่างเดินทางไปผมมีความสุขมาก แม้ผมจะรู้ว่าชีวิตเราจะต้องพบกับอุปสรรคก็ตาม แต่มันก็ยังดีกว่าที่จะยอมอยู่กับผู้ชายอย่างพ่อผม ผมรู้สึกเสียดายจริง ๆ ว่าทำไมผมไม่ทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว และยอมทนอยู่กับเขามาตั้งหลายปี ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่าเขาเป็นคนยังไง วิกตอเรียนั่งเงียบตลอดทาง ผมพยายามทำให้เธอร่าเริงขึ้น และเธอก็พยายามฝืนยิ้ม เพราะลึกๆแล้วเธอกลัวมาก พอเรามาถึงที่สถานีรถโดยสาร ผมพยายามทำให้เธอสบายใจ และบอกเธอว่าเธอไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไป เรากอดกันและมันรู้สึกดีมาก เรายังเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่รถโดยสารจะมาถึง ผมไปเข้าห้องน้ำเพียงแค่ประมาณ 5 นาที และพอกลับออกมาและวิกตอเรียหายไป เหลือเพียงกระเป๋าเดินทางของผมที่วางอยู่ตรงนั้น ผมหาเธอทุกหนทุกแห่ง เพราะบางทีเธออาจจะไปหาอะไรกินหรือทำอะไรสักอย่าง ผมถามคนแถวนั้นว่าเห็นเธอบ้างหรือเปล่า แต่พวกเขาเพียงแค่ยักไหล่และตอบว่าไม่ ผมเป็นห่วงว่าอาจมีคนลักพาตัวเธอไป หรือไม่พ่อก็พาตัวเธอกลับไปแล้ว ผมโกรธมากและพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอออกไปให้พ้นจากชีวิตเขา จากนั้นไม่นานผมก็ได้รับข้อความจากวิกตอเรีย เธอบอกว่าเธอรู้สึกซาบซึ้งจริงๆสำหรับทุกอย่างที่ผมพยายามทำให้เธอ แต่เธอตัดสินใจที่จะกลับไปหาพ่อของผม เพราะอย่างน้อยเธอก็มั่นใจได้ว่าเธอจะมีชีวิตที่มั่นคงที่นั่น หัวใจของผมแตกสลาย ผมคิดจะกลับไปหาเธอ แต่นั่นมันเป็นการตัดสินใจของเธอ ไม่มีใครบังคับให้เธอทำแบบนั้น ดังนั้นผมจึงขึ้นรถโดยสาร และมุ่งสู่เส้นทางของชีวิตใหม่ และผมเองก็ไม่แน่ใจว่าผมมีความสุขกับมันหรือเปล่า หลังจากนั้นไม่กี่วันพ่อก็โทรมาหาผม เขารับรู้ถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เขาบอกว่าเขาไม่สนหรอกที่ผมจากมา เพียงแต่วิกตอเรียได้ขอร้องเขาว่า อย่างน้อยเขาก็น่าจะให้เงินผมไว้บ้าง คิดคิดดูแล้วความจริงผมก็ต้องการเงินนั่นเหมือนกัน แต่ผมคิดว่านี่มันไม่ถูกต้อง ผมจึงบอกเขาไปว่า ผมไม่ต้องการอะไรจากพ่อทั้งนั้น เขาเงียบไป ผมรู้ว่าเขาคงไม่ได้คิดว่าจะได้ยินคำตอบแบบนั้น เพราะเขาคิดว่าผมยังต้องการพึ่งพาเขาอยู่เสมอ เหมือนกับคนอื่นๆในชีวิตเขา เขาแค่พูดว่าโอเค แค่นั้น และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้คุยกับพ่อ 6 เดือนผ่านไปหลังจากการสนทนาครั้งนั้น ตอนนี้ผมกำลังทำงานที่ผมสามารถทำได้ และเรียนรู้การเขียนโปรแกรมในเวลาว่าง บางทีวันหนึ่งผมอาจจะได้กลับไปเรียนอีกครั้ง แต่ตอนนี้ผมต้องการที่จะพิสูจน์ให้พ่อของผมเห็นว่า ผมไม่ได้ต้องการเขา ผมอยากจะไปเยี่ยมแม่ให้เร็วที่สุด แม้ผมจะพูดไม่ได้เต็มปากว่าผมมีความสุข แต่ผมคิดว่าผมได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และถึงผมจะเสียใจเกี่ยวกับเรื่องของวิกตอเรีย แต่เราทุกคนล้วนเลือกเส้นทางของตัวเราเอง แล้วตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรในชีวิตบ้างหรือเปล่า แบ่งปันกับพวกเราได้ในช่องความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้นะครับ